วันนี้ก็คือครบ 14 วันแล้วนะคะสำหรับการที่ตั้งโปรแกรมในการดูแลตัวเองการทำ IF 20/4 นะลุกขึ้นมาออกกำลังกายทำทาบะตะวันเว้นวัน
หลินก็จะอัดคลิปทุกครั้งที่มีการกระโดดทำทาบะตะนะคะ เพราะหลินอยากเห็นสรีระร่างกายของตัวเองว่าใน 3 เดือนข้างหน้า 6 เดือนข้างหน้า หรือ 1 ปีข้างหน้าเนี่ย ถ้าหลินยังทำแบบนี้อยู่ มันจะมีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง อันนี้ก็คือการถ่ายคลิป ถ่ายรูป การวัดสัดส่วนไว้เพื่อเป็นแรงผลักดัน เป็นกำลังใจ เป็นการบังคับตัวเอง ให้ดูให้รู้ ให้เห็นจริงกับการเปลี่ยนแปลงของร่างกายตัวเองค่ะ
การออกกำลังกายแบบทาบะตะวันเว้นวันก็คือไม่มีหลุดเลยใน 14 วันก็คือ กระโดด 7 วันนะคะ ก็คือจะทำแค่วันเว้นวันหลินเคยทำทุกวันตอนนั้นหลินรู้สึกว่าเหมือนมันหนักไปหักโหมไปแล้วหลินไม่สบายเลย ไม่สบายจริงๆทำทุกวันไม่ได้นะคะ ไม่แนะนำหลินก็ปลื้มชื่นใจกับการออกกำลังกายแบบทาบะตะเป็นที่สุดนะคะ
Okay.
หลินทำตามผู้ชายญี่ปุ่นที่เขาใช้เวลา 5 เดือนในการสร้างกล้ามสร้างซิกแพคแน่นๆ ซึ่งเฮ้ยตัวเราไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะ เราก็จะต้องลดขาได้เหมือนที่เขาทำได้หลินก็คิดแบบนี้มาตลอดหลินก็ลองทำดู ซึ่งขาของหลินนั้นมันลดลงจริงๆนะคะ แต่มันก็ค่อยๆลด เนื่องจากว่าหลินไม่สามารถแบบบังคับตัวเองได้ในลักษณะที่ว่าต้องกินคลีนนะ จะต้องไม่กินขนมนะ อะไรอย่างเงี้ยหลินก็ยังไม่เก่งแล้วก็วินัยไม่เคร่งขนาดนั้นนะคะหลินก็เลยยืนอยู่ตรงกลางๆแบบผงชูรสจะต้องมีนะรสชาติหวานจะต้องได้อะไรอย่างเงี้ย
Okay.
ก็เนาะ ก็ค่อยๆลดหลินก็เลยตั้งโปรแกรมให้ตัวเองแบบว่าตั้งแต่วันนี้ไปนะมาเริ่มใหม่วันนี้ก็วันที่ 14 แล้วที่คิดว่าจะทำไปถึงสิ้นปี IF 20/4 นะคะ ก็จะมีหลุดบ้าง เดี๋ยวไปดูกันว่ามีวันไหนที่หลินหลุดไป
ใน 14 วันนะคะ ก็มีหลุดออกจาก IF 20/4 ไปเพียงแค่ 3 วันเท่านั้นค่ะ
ไปดูอาหารการกิน 14 วันที่ชะนีตั้งใจทำก็จะเป็น 7 วันแรกก็คือไม่ค่อยคุมอะไรเลย ดูเหมือนจะมีประโยชน์แต่ก็ขนมเป็นหลักขนมเป็นหลัก
ขนมเป็น
7 วันหลังนี่ก็เริ่มลุกขึ้นมาดูแลเรื่องอาหาร
และก็นี่คืออาหารการกินที่เหมือนจะควบคุม แต่ก็คือไม่ได้ควบคุมคุณภาพเลย ก็จะมีขนมตลอดนะคะ แต่ก็กินไข่ในทุกๆวันก็ไม่เคยงดขนมนะ แต่ว่าก็แค่ลดปริมาณลง <laughs> ในส่วนของ Day 12 13 14 คุณภาพอาหารของหลินเริ่มดูดีขึ้น เริ่มกินแบบมีคุณภาพ
และนี่ก็คือเข้าสู่วันที่ 3 แล้วของการดูแลโภชนาการนะคะสำหรับใครที่อยากจะกินแบบที่หลินกินก็ลองดูได้นะเพราะหลินรู้สึกว่าหลินกินแบบนี้มา 2 วันแบบที่จัดแจงอาหารปุ๊บปุ๊บรู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยมันโอเคมากเลยอ่ะมันกินอิ่มแล้วมันก็รู้สึกว่าได้คุณประโยชน์จากอาหารแล้วก็ได้ความอร่อยจากอาหารที่เราเตรียมไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่ไม่ได้มีเวลาเหมือนหลินแนะนำว่าเซเว่นค่ะเซเว่นแค่เราจดว่าเฮ้ยอันนี้เราจะกินแบบนี้นะคือในเซเว่นจริงๆอาหารสำหรับคนที่
Okay.
healthy สะดวกมากเลยนะแล้วก็มีให้ครบเลยด้วยผลไม้พวกโปรตีนนมนู่นนี่นั่นก็คือเขามีให้ทุกอย่างเลยอันนี้ก็คือหลินน่ะอยากมาชวนเพื่อนๆลุกขึ้นมาดูแลตัวเองจริงนะคะตัวหลินเองอ่ะก็พยายามเป็นกำลังใจให้ตัวเองทุกวันแล้วหลินก็จะเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆด้วยนะเราจะหุ่นดีไปด้วยกันไปค้นหาวิธีมี108,000แบบเลยแต่วิธีที่ไม่โอเคที่สุดที่หลินเคยทดลองมานะคะคือการอดอาหารหลินเคยทำนะ7วันลดน้ำหนัก14วันลดน้ำหนักแล้วกินแค่แบบโยเกิร์ตถ้วยนึงขนมปังแผ่นนึงอ่ะคืออันนั้นน่ะเรากินน้อยจนทำให้ร่างกายเรารู้สึกว่า มันโหยถ้าเรากลับมากินอีกเราก็จะเกิดการอ้วนแบบโยโย่นั่นเองค่ะการทำ IF สำหรับหลินคือได้ผลดีมากนะคะได้ดีมากมาตลอดเลยมันก็จะมีช่วงที่หลุดเบื่อแล้วแบบ หลุดออกจากกรอบที่ตัวเองตั้งไว้ไปบ้างแต่ว่าหลินก็พยายามจะดึงตัวเองกลับมาเพราะว่าหลินไม่อยากกลับไปเป็นสภาพแบบนี้อีกแล้วนะคะ ก็คือตั้งใจไว้ว่าจะทำยาวปรึ๊ดไปเลยถึงสิ้นปีนะคะแล้วก็จะมาดูหุ่นกันว่ามันจะเกิดการลีนได้แค่ไหนกับการกิน อาหารลักษณะนี้การออกกำลังกายแบบนี้แล้วก็การทำ fasting แบบนี้แต่ fasting หลินคิดว่าหลินน่าจะทำ 20/4 เนี่ยแค่1เดือนนะคะเพราะว่ามันมีข้อที่ทำให้หลินรู้สึกว่าเฮ้ย 20/4 ไม่รู้ว่ามันจะเจ๋งหรือเปล่าเพราะว่าหลินจุกแล้วมีอยู่2รอบเลย2วันเลยที่หลินกินคือหลินน่ะจะต้องกินอาหารให้ได้แคลอรี่ตามที่ร่างกายต้องการเพราะการที่เรากินน้อยเกินไปอ่ะมันจะทำให้ระบบเผาผลาญเราอ่ะพังหลินก็จะกินให้ได้เยอะๆตามที่หลินต้องการเลยคือ
Okay.
1,200 1,400 อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นระยะเวลาที่สั้นเกินไปแล้วหลินมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันจุกแล้วเกิดอาการอ้วก2ครั้งเลยนะคะ2วันเลยอ้วกแตกเพราะว่าจุกจัดก็ไม่รู้ว่ามันดีหรือเปล่าแต่ก็ คิดว่าจะทำให้มันได้1เดือนตั้งใจว่าจะทำ fasting ยาวไปถึงสิ้นปีนะคะทำ fasting ยาวไปถึงสิ้นปีแล้วก็ออกกำลังกายแบบเอียงข้างให้แกนกลางของลำตัวแข็งแรงแบบที่หลินทำคลิปลงไปให้เพื่อนๆดูแล้วก็ทำทาปะตะจะทำ3อย่างนี้ยาวไปถึงสิ้นปีแล้วก็จะลง story ทุกวันนะคะเพื่อที่จะได้ดูพัฒนาการของร่างกายตัวเอง เราอ่ะจะไปเชื่อใครมากไม่ได้นะคะ จะเชื่อคนอื่นทุกคำพูดไม่ดีแน่นอน เราจะต้องทดลองให้เรารู้เอง อันนี้คือหลินนะคะ ก็คืออันนี้หลินพยายามจะทดลองเพื่อจะให้รู้ว่าอะไรคือดีที่สุด อะไรคือใช่ที่สุด แล้วก็มันเห็นผลจริงๆไหม เราจะไม่มโนไม่หลอกตัวเองว่าทำแบบนี้แล้วมันได้แบบนั้น ทำแบบนั้นแล้วมันได้แบบนี้ เราฟังเขามาแล้วเราก็มาปรับใช้ในแบบที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราสะดวก แล้วเราก็มาดูการเปลี่ยนแปลงว่าเฮ้ยทำแบบที่เขาบอกมันได้ผลแบบนี้จริงๆไหม ซึ่งหลินก็อยากให้เพื่อนๆน่ะแบบทำแบบนี้เหมือนกันนะคะ คือฟังหลินไปแล้วลองทำตามหลินดูซิสำหรับใครที่สนใจจะทำเหมือนที่หลินทำนะคะ ก็ลองดูตัวเองด้วย หลินจะเป็นคนที่ไม่ชั่งน้ำหนักนะคะ จากที่ปรับทัศนคติตัวเอง ใหม่นั้น หลินจะไม่ชั่งน้ำหนัก แต่หลินจะใช้วิธีการวัดรอบเอวรอบขา เพื่อให้ดูว่าตัวเองพัฒนาไปถึงไหนแล้ว เพราะว่าน้ำหนักไม่ได้สามารถการันตีว่าคุณอ้วนหรือว่าคุณผอมนะ หลินก็จะไม่ยึดเลย เพราะว่าหลินพยายามจะเปลี่ยน ไขมันให้เป็นกล้ามเนื้อ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่า ถ้าเกิดสมมติว่าน้ำหนักเราเท่านี้ แต่มันเป็นน้ำหนักของกล้ามเนื้อ เฮ้ย เราจะดู firm ดูหุ่นดีมากเลย สังเกตได้เลยค่ะว่าน้ำหนักคนเท่ากัน แต่ว่าหุ่นไม่เหมือนกัน เห็นไหมที่เราจะรู้ว่าตัวเองลดความอ้วนได้สำเร็จหรือเปล่าหลินแนะนำว่าให้เราซื้อสายวัดมา1เส้น แล้วก็นั่นแหละค่ะวัดไม่ต้องไปชั่งไม่ต้องไปดูมันเลยน้ำหนักหลินก็คือหลินปล่อยผ่านมองผ่านไปเลย น้ำหนักก็คือไม่ดูเลยนะคะ ก็จะดูแค่รอบแขนรอบขารอบเอวนู่นนี่นั่นแล้วก็สังเกตตัวเองทั่วสรีระว่าเฮ้ยอันนี้คือเราผอมลงจริงไหมเราหุ่นดีขึ้นจริงๆไหมเราเน้นสร้างกล้ามแล้วก็ลดไขมันนะคะ อย่าลืมนะที่รักเราไม่เน้นลดน้ำหนักเราเน้นลดความอ้วนค่ะ วิดีโอ
จากวันนั้นถึงวันนี้นะคะ ถึงไม่ได้ใช้เครื่องชั่งน้ำหนักหรือสายวัดก็ดูได้จากสายตาว่าลดลงมากอยู่ และเมื่อเริ่มรู้สึกว่าตัวบวมๆนี่คือก่อน 14 วันนะคะ ก็คือรู้สึกว่าบวมก็เลยลุกขึ้นมาออกกำลังกายแล้วก็ทำ fasting ค่ะ พอทำมาได้ 4 วันก็วัดรอบเอวก็คือเอว 22 รอบขาก็คือ 17 นะคะ บริเวณนี้หลังจากทำมาได้ 8 วันผลปรากฏว่าเอวเหลือ 21.5 แล้วก็ขาเหลือเพียง 16 นิ้วเท่านั้นนะคะ อาการบวมก็ลดลงค่ะ หลินก็จะสู้ต่อไปนะคะ